สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ พี่น้องจ๋า มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางลาว VIP นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 30 นะคะ สรุปผลกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ 31 นะคะ ของวันสิ้นเดือนนะคะ พี่น้องจ๋า ก็แนวทางออก 61 นะคะ ตัวเด่นมาเนาะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เจาะกระโดดไปจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เจาะไม่แตกจริงๆนะคะ สำหรับพี่น้องเอาไปวิ่งไปรูดก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ สำหรับเด่น 1 เนาะ 8 หลุดไปนะคะ สำหรับเด่น 8 นะคะ ลาว VIP นี่เพียรจะเจาะแค่คลิปเดียวนะคะ ลงให้แค่ให้เป็นแนวทางคลิปเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็มีตัวเด่นอยู่ 2 ตัวนะคะ แล้วก็ตัววิ่ง 2 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็พี่น้องสายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ 54 นะคะ ก็มาอยู่นะคะ ตัววิ่งนะคะ ตัววิ่งมานะคะ แต่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับลาว VIP เจาะยากมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็ผลงานก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะ สำหรับที่ผ่านๆมานะคะ พี่น้องจ๋า เราก็ไปตามต่อกันนะคะ ของวันที่ 31 นะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ที่ลงวันต่อวันนะคะ พี่น้องจ๋า ลงวันต่อวันนะคะ เพราะว่าของลาว VIP นี่จะมีทุกวันนะคะ ก็แนวทางจะออกผลนะคะ ก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ หรือ 21 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะคะ พี่น้องจ๋า ไปตามต่อกันนะคะ ของวันที่ 31 นะคะ วันที่ 31 นะคะ พี่น้องจ๋า วันของวันสิ้นเดือนนะคะ พี่น้องจ๋า 03 นะคะ ปี 64 นะคะ แนวทางนะคะ ลาว VIP นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับพี่น้องที่ทำแนวทางนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็เพียรคิดว่าวิ่งรูดนี่น่าจะได้น้อยนะคะ แต่ก็ได้ทุกวันนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับ ก็แล้วแต่จะพิจารณานะคะ แต่ความคิดโดยส่วนบุคคลนะคะ ส่วนตัวของแอดนะคะ แอดว่าบางครั้งเจาะบางทีก็กระโดดไปจริงๆนะคะ พี่น้อง บางวันก็หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ให้ บนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าสองตัวบนล่างนะคะ เด่นนะคะ วันนี้ก็จะเจาะตัวเลขน้อยนะคะ แล้วก็ให้พี่น้องนะคะ ไปพิจารณาดูนะคะว่าชอบตัวไหนเนาะ ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่แอดเจาะพี่น้องก็สามารถที่จะไปจับได้นะคะ ไปจับเองได้นะคะ ว่าชอบตัวไหนเนาะ เจาะเยอะก็อย่างว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็เลือกไม่ถูกเหมือนว่าแล้วนะคะ วิ่ง3และวิ่ง0นะคะ เด่น2และเด่น9นะคะ พี่น้องจ๋าสมุดก็ขาดไปแล้วเนาะ ก็ เจาะ2นะคะ ชอบ20นะคะ พี่น้องจะเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะคะ21 23นะกระโดดอีกแล้วพี่น้อง22เนาะ ไม่ได้เจาะนะคะ22พี่น้องก็อย่าลืมนะคะ วิ่งรูดได้นะคะ จะเจาะแค่5ตัวนะคะ เจาะ6ตัวแล้วกันนะคะ26เนาะ97นะคะ96 95นะคะ90นะคะ92นะคะและ93เนาะ ชอบนะคะ พี่น้องจะเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าแอดบอกตอนไหนอีกนะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็ไม่ใช่ผู้อย่างรู้นะคะ ว่าแนวทางของเราจะมาแบบไหนนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าวันที่31นะคะ ผลจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่น้องจ๋า รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ โชคดีโชคหมานหมานกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ